ไม่ใช่ไอ้โอ้
อันปล่อยแซ่แล้วมาเนี่ย
โอ้
ของแท้อีหลีครับ
ของแท้ของแท้ไอ้เลยเออ
โอ้
เออ
เดี๋ยวมันจะรู้สึก ถ้าเขาปล่อยมันหลุดมา
อืม
อ่าจัดหนักรถ
แมน
โจ้ไปสอนน้องเขาแนวนั้น
ศอก หามเขารถ
สอนน้องจังไหนน้องมันยังไม่มันเป็นสอนน้องตีน้องขาจังนี่คือนักเลงสิจังนี่สอนเนี่ยทางที่ดีตัวเนาะ
เออ
สอนตีสอนขาน่ะโอ้ตาย
อย่าไปเจ็บกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หยอกกูเดี๋ยวกูหยอก
เตือนใจเฮ้ยเฮ้ยโอ้
หนักเนี่ยเออ
มาทานเด้อโอ้
เออ
แต่เจ้าเท่าน้องคนน่ะ
เอาวะ
โอ้
โอ้
ยอดมันเป็นเป็กแต่เสาอ่ะเนี่ย
ไอ้สั่งคุณยิดอยู่เนี่ยไปนอนจมอยู่ในห้อง
โอ้
อะไรกันนี่
เออรายการเลย
เอ่อพวกคุณตื่นขึ้นมาทำไมต้องโวยวาย
เย้รอไทยด่วนนี่มานี่
แพทริกเมียนแล้วอะ
อะไรแพทริกมาเมื่อแรกเจอของแท้เลยบ่แตกต่างกันบ่กับหมู่บ้านกับหมู่นี่
แตกต่างแฮงครับ
เป็นจั่งใดน้ำมือไปล้างตีนบ่
แม่นครับสงสัยน่าสิบ่ทันสร้างผมว่า
พูดให้สวยนะ ถ้าพูดไม่สวยโดนนะ
ไหน
อ่า
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยเฮ้ยนักเลงแต่สอยมึงเคยจิตเชี่ยแม่กลิ้น
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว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 
โอ้อ้าว
เอา
อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าว
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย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 
มึงจะลุมกูเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
โอ้
โอ้โหอย่าอย่าอย่า
เฮ้ย มึง มึงเอาให้อยู่เลยเว้ย
เออ
แน่
ถ้าไม่อยู่
นี
โอ้ยป่ล่อยแล้วเอา
โดนเลยเว้ย
คือบอกไทยเนาะบัดนี้เนาะ
ให้โดนมาเนี่ยเอา
กูเลยสิโดน
คือบอกไทยเนาะบัดนี้เนาะ
เออ
โอ้
กูสิช่วยกูหัว
เออ
อ่า
ไม่ไม่ใจเย็นใจเย็น
อย่าปล่อยอย่าปล่อยมันมากูสิช่วย
เออ อืม
เออ
เป็นยังไงกันอยู่นี่เอาดีกว่า
มึงทำอะไรกันอยู่
เออ
อ่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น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 ไม่ใช่ไอ้โอ้
อันปล่อยแซ่แล้วมาเนี่ย
โอ้
ของแท้อีหลีครับ
ของแท้ของแท้ไอ้เลยเออ
โอ้
เออ
เดี๋ยวมันจะรู้สึก
อืม
มึงอย่ามาจูบปากกูนะ
เออ
เออ
ไอ้ไหน
กูไม่เอานะ
ของแท้เขาขายก็ใช้จวด นี่ นี่เมื่อเราพอเราซื้อมาให้หลายรถอืมเห็นไหน
มึง ตายสิ
เออเฮ้ยมึงน้องสอนน้องที่ละน้องมันอยู่น้ำนี่จะได้ขึ้นออกไล่เซเว่นแท้เออชี้นะเอ่อนี่
มึงต้องแข็งแกร่ง
เออ
อย่าอ่อนแอ
เออ
เทคนิคทุกอย่าง
เออ
ต้องใช้ให้เป็น
เออ
อย่ายอม
ไปปล่อยไปไปไปแล้ว
อย่ายอมคน
ไอ้พวก
ไฟมัน
เดี๋ยวทำไมเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
สากกันเลยสาก
เอา เอา เอาน้ำเมื่อกี้มาดิฮะเอาน้ำเมื่อกี้
เอาเอา
เอาน้ำเมื่อกี้
ไปไปเกือบถึกสาก บอกแล้ว
เออ
เอาหนังเมื่อกี้
โอ้ โอ้
ถึงครับมา
มึงซื้อไว้ให้หนังสากมึงจะมาทุบหนังหมด
เออ นี
ใจเย็นหน่อยไม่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 
่มานี่ นี่ออกไล่เลย ออกไล่เห็นเลย
อ้าว
ออกไล่เห็นเลยมานี่อืม
เอาเดียว
ออกไล่เห็นเลย
เกือบถึงซากที่น่ะ
เออเออ
อย่าปล่อยมันมาเลย
เออ
ถ้าปล่อยมามันสวยเลย
เออ
อ่ากูให้เมื่อกี้หนังเลย
เออ
อ่า
เป็นจังซั่นเป็นจังซั่น
กูหิวเขา
เออใจเย็นนะใจเย็นคนหนึ่งคนหนึ่งใจเย็นใจเย็นจะออกเนี่ยออกตัวนะใจเย็นเออแล้วบอกน้องที่หน่อยไปเลยขึ้นเออ
รู้จักบอก ถ้าเขาปล่อยมันหลุดมา
อืม
อ่าจัดนักรถ
แม่น
โจ้ไปสอนน้องเขาแนวนั้น
ศอก ตามเขารถอืม
สอนน้องจะไหนน้องมันจะไม่มันเป็นสอนน้องตีน้องขาจะไหนนี่คือนักเลงสิจะนี่สอนเนี่ยทางที่ดีตัวเนาะ
เออ
สอนตีสอนขาน่ะโอ้ตาย
อย่าไปตีอย่าไปตีไปขาเขา
เออ
ก็คือว่าขันเขาซื้อสากมา
เออ
เขาก็เอาหนังพาเขาไปกีหนัง
เออ
อ่าทุบ
เออ
อ่า
เออจะสั่นจะเนาะ
กิน อ่า
ไปสอนตีสอนขาจะนี่
เราบ่มีบอกไอ้ไอ้ซื้อให้
โอ้ย
โอ้
โอ้
มาทานเถอะวะ
ซื้อให้ความเจ้าสมพ่อ <laughs> มาแต่เช้าเนาะยังไปซื้อให้ตัวน่ะใส่ต้มน้ำยังคือเดือดบบๆอยู่นี่
โจอัน
โอ้แน่นอนเด้อวะ
ก็สิโลคนไก่โลคนเป็ดเขาต้มน้ำหอนแล้วมั้ง
ตื่นเช้าขึ้นมา ผมว่ามันพระทั้งได้เป็นเลาะมาบินบาตได้พาเหลืองคุ้มกันจุ๊จุ๊ลัดเรื่องนั้นน่ะโอ้
ก็เสียจังไงสั่นเออ
เออ
พาก็ต้องวินบาท
เออ
เพราะพรุ่งเช้าเขาต้องไปแล้ววินบาทแล้ว
อืมของเถียอีดีว่ะแน่นอน
ลุกขึ้นมาพอมันจะใส่อีกพระว่ะ
เห็นไหม เออเสียล้างน้ำล้างเอาล้างหน่อยล้างมันจะไหนเห็นพี่เขายังต้องเขาจะไหนเนี่ย
สุดยอดครับ
โอ้เป็นไงเมื่อวานก็บ่นี่แตกต่างกันเที่ยงวะ
แตกต่างกันแรงครับ
เมื่อวานนี่เอาไม้
คนละด้านเลย
เมื่อวานเอาไม้แย่ก็บ่เตียงมาแย่ปาก
แม่นครับ
แต่วันนี้ดิ
มื้อนี้แบบ โอ้วุ่นวายแต่เช้าเลยครับ
โอ้เช็ค
บุญบ้านกัน
เช็ค เด้อเออเออบุญมาแต่เช้าเลยไหนเนี่ยน้องเขามาอยู่บ้านนี่
นอนก็มารับสิ
กัดเขียวมามากัดเขียวควักควักวะ
ตื่นมาผมยังตกใจเนาะเห็นแต่เพิ่นนั่งอยู่นี่
นั่งจมเดียววะจะบอกยังแล้วว่าออกไปเลยวะเออจม เอาแถเขาเลยหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์อย่างนี้ว่าท็อปสินค้าก็ท็อปเหมือนใครก็แต่นี่
มีทุกวัน
โอ้นี่หันหลังให้บ้านหันหลังให้บ้านปิงปลาอยู่นะ
ไว้
หันข้างใส่แดดแดดว่าหนาวอ่ะกูว่า
แม่น
อืมโอ้ไหนลังมาโอ้คักวันนี้เปอร์เซ็นต์เมื่อวานนี้ยิ้มยุกูยิ้มปุยซึมเศร้ามันโลกซึมเศร้าตกมาบ่นี้มาออกลูกแข็งแกร่งมา
ซึ่ง อืม
อ่า
อีกดวนกับผู้นั้นดวนกับผู้นี้อยู่
เออ <laughs> เอาลูกแข็งแกร่งมาโอ้จะมากอย่างเดียวนะเออจะทุ
สิมาฮอดไหนก็ขึ้นนี่ เจ้านายก็บ่เว้น
ลุงชัยเลยวะ
เออ
มาวะ
เออ
ลองบอกว่าลองบอกมาขึ้นบ้างวันนี้ว่าไงขึ้นว่าจังไงมาเขามามามึงมือขึ้นเห็นไหมขึ้นว่าจัง
มา
มาเขามาไปเลย
เข้ามาเบิดเลยเออถ้าไฟฟอนมาเป็น
เออ เออ
อย่าลุกนั่งอยู่ซื่อ
นี
เออน่ี่
ถ้าฟอนเป็น เต้นเป็น
เออ
เชิญครับ
เอ้ย
อ่าเขาแต่ทางแต่เขา โอ้มาทานดีๆนะพักผ่อนสูบยาซะอืมเดี๋ยวพาถ่ายนั่งในหมู่นี้มันท่านเลี้ยวเลย
หูแล้วครับ
อ่าโอเค
หน้าที่ผมอยู่ไส
กินข้าวกินน้ำ
ครับ
เรื่องหนึ่งเขาอยู่เนาะอืม
ครับเยี่ยมกองไทยพร้อม
โอ้
เออ
ไปค่ะตัวนั้นโต๊ะ
โอ้
เออ
โอ้โลกแข็งแกร่งอีกอะนี่
นี่ละจบ
อยู่อย่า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 ติล่ะ
วัดวัดวัด โอ้ย
โอ้ย
ข้างในก็เห็นไอ้ยานะยานะ
อืม
เอ้ยยังไม่ได้เหรอ
ยังมาแล้วยังมาแล้วอะแล้วซะแล้วซะอันนี้ก็ทำการหนึ่งเขาครับพี่น้องครับ
จบแล้วผู้ใดหาไป
นี่อุ่นเขาหนึ่งเขากินเขากันมันนี่กินเขากันไปตลาดมากก็เลยซื้อหมูมาเหมือนหลายอย่างเลยอืมเกียงน้ำไม่สมมานี่วุฒิกาฬสินธุ์สมเดี๋ยวเบิ้งครับพี่น้องครับ
ได้ครับผมถือปืนไว้ก่อนผมอยากถือปืนไว้ก่อนผมอยาก
บู๊
เออไปจือ
ยืดปืนได้เลย
โอ้เอาผูกไว้หุ้มไว้หมุกไก่หมุกไก่แกงน้ำไม่สมสมปลาหน่อยเอาบ่มันสมปลาหน่อยมันกันนะคือจะกินก็เห็นก็ขายนะครับ
กับข้าวบ้านเราเนาะ
นี่ครับสมประจอมสมปลาหน่อย
กับข้าวพื้นบ้าน
งานสุดยอดนะพาเขาทุกกัน
ประกอบบ้านบ้าน
อืม
กับผู้ว่าบ้านบ้านโอ้
โอ้โอ้อลังถือปืนเหรอนี่แน่นอนเถอะวะ
ล้างใจเย็นนะ
ถือไปเห็นยังกูอีก
เออ
ยิงบ่ได้
เราตายหันว่ามีผู้ใดบริหารค่ายได้ดัง
มันเป็นหยัง
ยิงบ่ออกนี่กระสุนบ่มีครับ
โอ้กระสุนบ่มี
แม่น
โอ้ยกระสุนพ่อถือมาไว้เห็นหยังอ่ะ
คือไว้ซื่อๆนะ
โอ้ยถือกับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อืม
ถือกับวันเขาสนอง
โอ้ยรู้ผ่ามันโอ้ย
โดโดโดพระเจ้าไปเลย
โอ้ยวัด
มาทาน
แล่นหาผ่าเลยว่าหันนี่
นะครับพี่น้องครับนี่ครับบรรยากาศเศร้าๆนะครับทีมงานเฮา
โอ้ย ว่าได้ว่าได้เสียงเสียงก่อนไอ้วุฒิหนี้เปล่านี่
อืม ฝากไปนะครับนะอันหลังกลับมาเรียนเอ่อซีรีส์บ้านๆนะครับเนาะกสิกลับสองสามมือสองมือพอเนาะ
ครับผม
นี่ครับมาอยู่นี่ก็มือที่สองเลย
สองคืนแล้ว
มือสองคืนแล้วพาถ่ายหนังครับเดี๋ยวเราจะพาถ่ายคลิปหาอยู่หากินนะครับเฮ็ดหยังเป็นเนี่ยฮักหนูฮะวานแหตึงแหกะฮะเป็นอยู่เนาะบ้านเฮา
ครับ
อืมของแท้ครับ เจอครับมือหนึ่งครับวุฒิกาฬสินธุ์อันนี้คือเสี้ยนเสี้ยนมือหนึ่งอันนี้มาตะก้าวขาออกจากบ้านนี่ในเรื่องรถจะกินหยังบอก
เซียนฝรั่ง
อืมฮะ
เซียนฝรั่ง
โมเมนเซียนลังนะครับโมเมนเซียนลังเซียนฝรั่ง
อันนี้เสี้ยนฝรั่ง ซื้อซื้อก่อนซื้ออันซื้อต่างประเทศ
บิลลี่
วุฒิวุฒิ
วูดดี้กับบิลลี่
เห็นไหม โอ้สองซื้อเลย
ครับ
วุฒิกับวินดี้
ครับก็ฝากไปนำครับ
อันนี้นี่เด้นี่เด้ชื่อเนี่ย
สักหลี
ซักลี่ครับอืมนี่เด้
ตักหลี
ตอกกี้
เฮ้ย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 เอาไอ้เอาเสียเอากระติกขอดฟาดไปเนี่ยเอา
ตอกกี้ อืม
โอ้ใจเย็นใจเย็น
ฮะโอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้มา
เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อน
ทักทายย่ำเช้า มันๆให้ฟังนะครับนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้องครับไปครับบ๊ายบายครับเออหลังก็อยู่นี่ครับยังต๊อกนะครับ
ดีครับบ๊ายบายครับ
นี่ถึงนิดจังหน่อยแล้ว
อืม
นะคนทีมงานซักกะลินมานะเอา
เดี๋ยวได้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
เดี๋ยวหาอยู่หากินกันกินเขาวเดินทางเห็นงานต่อนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ